สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และรายการผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคม กรณีที่ผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบ มีผลต่อเงินชราภาพบำเหน็จเงินก้อนหรือมีผลต่อเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนอย่างไร และยังใช้สิทธิประกันสังคมต่อไปได้อีกหรือไม่ เรามาทำการไขข้อสงสัยเรื่องประเด็นนี้กันนะครับ สำหรับผู้ประกันตนที่ขาดส่งเงินสมทบ จะมีผลกระทบต่อเงินชราภาพ ตอนที่ผู้ประกันตนถึงคราวมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จไม่ว่าจะเป็นเงินก้อน นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนกันนะครับ กรณีนี้รู้ไว้ใช่เสียหาย ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์หรือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และไปทำเรื่องขอรับเงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม หลายคนเจอเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะครับยังไม่สามารถอนุมัติให้ท่านรับเงินชราภาพคืนได้ ให้แก่ผู้ประกันตน โดยผู้ประกันตนอาจจะรู้ดีก็ตามหรือผู้ประกันตนอาจจะไม่รู้ดีก็ตาม แต่หากเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเช็คข้อมูลย้อนหลังหากผู้ประกันตนไม่ได้ส่งเงินสมทบหรือขาดส่งเงินสมทบ เจ้าหน้าที่ประกันสังคม จะให้ผู้ประกันตนต้องชำระค่างวดเงินสมทบที่ค้างก่อนพร้อมดอกเบี้ย จึงจะให้ผู้ประกันตนได้รับเงินชราภาพคืนไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพหรือเงินบำนาญชราภาพเป็นต้น เพื่อให้เห็นภาพ มีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน สาม เดือน นะครับหรือขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน สาม งวด หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า งวดภายใน สิบสอง เดือน นะฮะ ประกันสังคมจะตัดสิทธิ์ผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทันทีเมื่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ขาดส่งเงินสมทบ แต่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ยังใช้สิทธิ์ต่อไปได้อีก หก เดือนแต่จะใช้สิทธิ์ได้แค่ สี่ กรณีเท่านั้นเป็นกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรแล้วก็เสียชีวิต นะครับเท่านั้น นะฮะ หลายคนไม่ทราบ แต่หลายคนก็ไม่ทราบเช่นกัน หากไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมเมื่อมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถึงแม้ว่าจะครบสองเกณฑ์เงื่อนไขผู้ประกันตนไปขอรับ เงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมด้วยตนเองหรือปัจจุบันอาจจะไปขอรับ เงินชราภาพผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ประกันสังคมจะต้องให้ผู้ประกันตนค้างค่างวด ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบ สามงวดก่อนพร้อมดอกเบี้ย ประกันสังคมจึงจะให้เงินชราภาพของผู้ประกันตนคืนสำคัญนะครับหากผู้ประกันตนรู้ว่าขาดส่งเงินสมทบ รีบไปชำระก่อนถึงคราวที่จะรับเงินสมทบ รับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพคืน เคลียร์ก่อนได้เลย เพื่อลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง อีกหนึ่งกรณีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่นายจ้างบริษัทหักเงินสมทบและไม่ได้ส่งเงินสมทบให้กับผู้ประกันตน หากเจ้าหน้าที่ประกันสังคมตรวจสอบแล้ว เป็นผู้ประกันตนช่วงนั้นแต่ขาดช่วงส่งเงินสมทบนะครับไม่มีการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะฮะผู้ประกันตนจะต้องชำระงวดที่ค้างส่งที่นายจ้างไม่ได้ส่งก่อนเช่นกันก่อนเช่นกัน แต่หากผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ที่ถูกไล่ออกก็ตามที่ถูกเลิกจ้างก็ตาม ที่พ้นสภาพนะครับโดยการขาดส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตาม ผู้ประกันตนยังสามารถใช้สิทธิ์จากประโยชน์ประกันสังคมได้ต่อไปอีก หก เดือน หรือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบแปด แต่จะใช้สิทธิ์จากประกันสังคมได้เพียงแค่ สี่ กรณี และใช้สิทธิ์ต่อไปได้เพียงแค่อีก หก เดือนเท่านั้น หลายคนไม่ทราบ หลายคนไม่รู้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel กดติดตามช่องคนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ